ผมนายแพทย์ชนินันท์ สนธิชัย นายแพทย์ชำนาญการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข บทที่ 8 วัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ก่อนอื่นผมก็จะกล่าวถึงการป้องกันโรคด้วยวัคซีน ซึ่งการป้องกันโรคด้วยวัคซีนถือเป็นการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคที่เป็นการเลียนแบบการติดเชื้อโดยธรรมชาติ ตัววัคซีนเองเป็นชีววัตถุที่ผลิตขึ้นจากเชื้อโรคหรือว่าพิษของเชื้อโรค ซึ่งผู้ที่ได้รับวัคซีนก็จะมีการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโรคขึ้นมา เพื่อตอบสนองต่อเชื้อโรค ดังนั้นกระบวนการที่ทำให้ร่างกายสร้างหรือเกิดภูมิคุ้มกัน หรือมีภูมิต้านทานต่อโรคที่ป้องกัน ก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเอง ซึ่งสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดโรคในผู้ได้รับวัคซีน รวมถึงถ้ามีผู้ได้รับวัคซีนเป็นจำนวนมาก ก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคของประชากรด้วย ขณะนี้ประเทศไทยมีวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่ให้บริการทั้งหมดอยู่ 4 ชนิดวัคซีนด้วยกัน 2 วัคซีนแรกคือวัคซีนซิโนแวคและวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งเริ่มให้บริการในประเทศไทยมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ต่อมามีวัคซีนที่ให้บริการเพิ่มเติมได้แก่วัคซีนซิโนฟาร์มและล่าสุดคือวัคซีนไฟเซอร์ซึ่งเริ่มให้บริการในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะเริ่มให้วัคซีนโควิด -19 ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ในระยะแรกยังมีวัคซีนจำนวนน้อยและทยอยเข้ามาอย่างจำกัด ประเทศไทยจึงกำหนดให้มีการ kick off หรือการเปิดตัวการให้วัคซีนโควิด -19 เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน เนื่องจากในช่วงนั้นมีวัคซีนเข้ามาจำนวนเพิ่มขึ้น และสามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมให้บริการกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อเร่งรัดการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนโดยเร็ว ปัจจุบันเป้าหมายการให้วัคซีนโควิด -19 ของประเทศไทย คือต้องการให้ประชากรที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 อย่างน้อย70% ของคนที่อยู่ในประเทศ โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคม 2564 ซึ่งมีแนวโน้มการระบาดที่สูง และก็มีผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เป้าหมายการให้วัคซีนเฉพาะเดือนสิงหาคม จะเน้นการให้วัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป เพื่อลดการป่วยรุนแรงและลดการเสียชีวิต โดยตั้งเป้าหมายให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ได้รับวัคซีนอย่างน้อย80%ของประชากรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และได้รับวัคซีนอย่างน้อย70%ใน 12 จังหวัดที่อยู่ในสถานะควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สำหรับจังหวัดอื่นๆ ตั้งเป้าหมายให้ผู้สูงอายุได้รับวัคซีนอย่างน้อย50%เนื่องจากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับวัคซีนโควิด -19 เป็นจำนวนมาก ทั้งจากฝั่งบุคลากรทางการแพทย์และจากภาคประชาชน ดังนั้นประเทศไทยจึงมีการประชุมคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค และมีการกำหนดข้อห้ามการให้วัคซีนโควิด -19 3 ประการ ข้อที่ 1 คือผู้ที่มีอาการแพ้รุนแรงจากการได้รับวัคซีนโควิด -19 ในครั้งก่อน หรือมีประวัติแพ้ส่วนประกอบของวัคซีน ข้อที่ 2 คือการฉีดวัคซีนในอายุที่ยังไม่ได้รับการรับรอง ข้อห้ามที่ 3 คือกรณีที่มีการเจ็บป่วยเฉียบพลัน ควรพิจารณาเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนจนกว่าจะหายเป็นปกติ อย่างไรก็ตามในขณะที่ในภาคสังคมมีการถกเถียงกันเป็นจำนวนมากในเรื่องของปัญหาภายหลังการได้รับวัคซีน ในส่วนของการทบทวนข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกนั้น ก็มีข้อแนะนำว่าขอให้ทุกประเทศหรือว่าผู้ที่ได้รับวัคซีน หรือผู้ที่มีความประสงค์จะเข้ารับวัคซีน ได้มีการเปรียบเทียบความคุ้มค่าในการป้องกันโรค และความเสี่ยงจากการได้รับวัคซีน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังมีการระบาดอย่างรุนแรง การได้รับวัคซีนถึงแม้อาจจะมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นผลข้างเคียงเพียงเล็กน้อย ซึ่งเมื่อเทียบความคุ้มค่าแล้ว การรับวัคซีนย่อมคุ้มค่ากว่าการไม่ได้รับวัคซีนในช่วงที่มีสถานะการระบาด นอกจากนี้ทางผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำว่าคนที่จะเข้ารับวัคซีนโควิด -19 นั้น ทั้งก่อนและหลังฉีดวัคซีน สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ไม่ได้มีข้อห้ามพิเศษหรือเพิ่มเติมแต่อย่างใด เนื่องจากวัคซีนโควิด -19 เป็นวัคซีนที่ถูกคิดค้นขึ้นมาในระยะเวลาอันสั้น และพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ประกอบกับช่วงเวลานี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าทั้งทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทย ดังนั้นองค์ความรู้จึงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างตลอดเวลา และจำเป็นที่จะต้องปรับวิธีการให้วัคซีนให้เหมาะสม แล้วก็สามารถที่จะตอบโต้ป้องกันการแพร่ระบาดของโรค หรือป้องกันความรุนแรงของโรคได้ตามแต่ละช่วงเวลา ก่อนหน้านี้ วัคซีนที่ให้บริการในประเทศไทยจะให้บริการชนิดเดียวกันทั้ง 2 เข็ม เช่นก็เป็นการให้วัคซีนซิโนแวคทั้งเข็ม 1 และเข็ม 2 หรือเป็นการให้วัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งเข็ม 1 และเข็ม 2 อย่างไรก็ตามในช่วงหลังมีองค์ความรู้ที่เพิ่มเติมมากขึ้น รวมถึงมีผลการศึกษาวิจัยเพิ่มเติม ดังนั้นทางคณะผู้เชี่ยวชาญ โดยมติที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม จึงมีข้อเสนอให้ปรับสูตรการให้วัคซีน เป็นการให้วัคซีนซิโนแวคเป็นเข็มที่ 1 และให้วัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 2 โดยระยะห่างระหว่าง 2 เข็มให้ห่างกันอยู่ที่ 3-4 สัปดาห์ และให้วัคซีนสูตรนี้ถือเป็นสูตรหลักของประเทศไทย ซึ่งจากการศึกษาพบว่าโดยทั่วไป ผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วจะมีภูมิคุ้มกันสูงเพียงพอหลังจากฉีดครบ 2 เข็มเป็นเวลา 2 สัปดาห์ ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ซึ่งเป็นบุคลากรด่านหน้าที่มีความสำคัญ และมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะรับเชื้อจากการปฏิบัติงาน บุคคลกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะได้รับวัคซีนซิโนแวคแล้วคนละ 2 เข็ม ซึ่งขณะนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อเป็นจำนวนมาก และบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจำเป็นที่จะต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วย หรือผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อ และบุคลากรเหล่านี้จึงมีความเสี่ยงที่จะรับเชื้อหรืออาจเกิดการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตได้ ดังนั้นทางคณะผู้เชี่ยวชาญจึงได้แนะนำให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ได้รับการฉีดวัคซีนกระตุ้นอีก 1 เข็ม หลังจากได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 แล้ว โดยวัคซีนเข็มกระตุ้นสามารถฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือวัคซีนไฟเซอร์ก็ได้ โดยมีระยะห่างจากวัคซีนเข็มที่ 2 เป็นเวลา 4 สัปดาห์ เพื่อเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และสร้างความมั่นใจให้บุคลากรทางการแพทย์ในการที่จะปฏิบัติงาน เพื่อต่อสู้กับโรคโควิด -19 ต่อไป นอกจากนี้ในเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ยังมีประเด็นของคำถามที่สำคัญ ซึ่งมีการกล่าวถึงเสมอๆ ซึ่งจะขอกล่าวถึงคำถามต่างๆ ในลำดับถัดไป มีคำถามถึงหญิงตั้งครรภ์ว่าสามารถรับวัคซีนโควิด -19 ได้หรือไม่ ตรงนี้ทางคณะผู้เชี่ยวชาญได้มีคำแนะนำแล้วว่าหญิงตั้งครรภ์สามารถรับวัคซีนโควิด -19 ได้ทุกชนิดที่มีในขณะนี้ โดยรับวัคซีนเมื่อมีอายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ขึ้นไป และยังมีคำถามที่ถามถึงว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วพบว่าตั้งครรภ์จะทำอย่างไร ในส่วนนี้ทางคณะผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์ เพราะการศึกษามีการบ่งชี้ว่าวัคซีนไม่ได้เป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์หรือการตั้งครรภ์ และยังเน้นย้ำว่าควรฉีดวัคซีนโควิด -19 ครั้งที่ 2 เมื่ออายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ขึ้นไป ในส่วนของคำถามที่ว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วต้องคุมกำเนิดนานเท่าไหร่หลังฉีดวัคซีนโควิด -19 จึงจะตั้งครรภ์ได้ ในส่วนนี้ทางคณะผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องคุมกำเนิด สามารถตั้งครรภ์หลังฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ตามปกติ และในส่วนของหญิงให้นมบุตรสามารถรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้หรือไม่ ในส่วนนี้หญิงให้นมบุตรสามารถรับวัคซีนโควิด -19 ได้ทุกชนิดที่มี โดยไม่จำเป็นต้องงดนมแม่หลังจากการได้รับวัคซีน มีประเด็นคำถามเข้ามามากมายว่าผู้ที่มีประจำเดือนสามารถรับวัคซีนโควิด -19 ได้หรือไม่ ในส่วนนี้ทางคณะผู้เชี่ยวชาญได้พิจารณาแล้ว ก็ให้คำแนะนำว่าการมีประจำเดือนไม่เป็นข้อห้ามในการรับวัคซีนโควิด -19 และยังมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับวัคซีนโควิด -19 ร่วมกับวัคซีนชนิดอื่นๆ เช่น บางคนต้องการไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนรวมป้องกันโรคหัดเยอรมัน สามารถให้พร้อมกันได้หรือไม่ หรือต้องเว้นห่างกันอย่างไร ในส่วนของคำแนะนำจากคณะผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าการรับวัคซีนตัวอื่นๆร่วมกับวัคซีนโควิด -19 ให้เว้นระยะห่างระหว่างวัคซีนโควิด -19 และวัคซีนอื่นอย่างน้อย 2 สัปดาห์ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดปฏิกิริยาจากวัคซีนพร้อมกัน อย่างไรก็ดีกรณีที่ต้องได้รับวัคซีนที่มีความจำเป็น เช่น วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเมื่อถูกสุนัขกัดหรือถูกสัตว์กัด หรือวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักเมื่อเกิดบาดแผล ในส่วนนี้สามารถฉีดวัคซีนได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องทิ้งช่วงเวลา ล่าสุดคำถามที่มักพบบ่อยก็คือสามารถฉีดวัคซีนสลับชนิดกันได้หรือไม่มีประสิทธิภาพดีหรือไม่ในส่วนนี้ทางคณะผู้เชี่ยวชาญได้พิจารณาผลการวิจัยและศึกษาจากแหล่งต่างๆพบว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ชนิดซิโนแวคเป็นเข็มที่ 1 และให้วัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 2 สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสได้อยู่ในระดับที่สูงได้เร็วมากขึ้นโดยสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีใกล้เคียงกับวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกาทั้ง 2 เข็มซึ่งคาดว่าจะได้ผลดีต่อการป้องกันเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าด้วยและไม่พบอาการข้างเคียงรุนแรงภายหลังได้รับวัคซีนดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขจึงกำหนดให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 1 ด้วยวัคซีนซิโนแวคและเข็มที่ 2 ด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาโดยมีระยะห่างระหว่างเข็ม 3-4 สัปดาห์ซึ่งสามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสได้ในระดับสูงใกล้เคียงกับผู้ที่ได้รับวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกา 2 เข็มและวัคซีนนี้ให้เป็นวัคซีนสูตรหลักของการให้วัคซีนในประเทศไทยในปัจจุบัน กล่าวโดยสรุปก็คือวัคซีนโควิด -19 เป็นอาวุธที่สำคัญที่จะใช้ในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งแพร่ระบาดรุนแรงไปทั่วโลก และทำให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่รวมถึงทำให้เกิดผลกระทบต่อประเทศไทยและทำให้เกิดปัญหาในการดำรงชีวิตรวมถึงการประกอบอาชีพของหลายหลายคนหลายท่านเป็นอย่างมากดังนั้นจึงขอเชิญชวนบุคคลกลุ่มเป้าหมายทุกคนให้เข้ารับวัคซีนโควิด -19 โดยเร็ว และ เข้ารับวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 2 ตามที่โรงพยาบาลได้ทำการนัดหมายเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วและนำพาวิถีชีวิตของพวกเราให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด